สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายแอดพามาเบิ่งดอกไม้สวยๆเลยจ้ะ ดอกไม้งามงาม ดอกไม้งามงามเพื่อนๆ ดอกหญ้าจ้ะ ตำแยเพิ่งขึ้นก็มีตรงนี้ ตำแยอ่อนจ้ะ เอาไปผัดได้เด้อเนี่ยแซ่บ แต่มื้อนี้ยายแอดบ่เก็บหยัง ดอกหญ้างามๆจ้ะเพื่อนๆ นี่ดอกหญ้า ดอก ต้นแบล็คเบอร์รี่ ต้นน้อยๆงามๆ ต้นน้อยๆงามๆ มาเบิ่งดอกหญ้าจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ ทางรถไฟจ้ะ ดอกหญ้าจ้ะ งามงาม พู้นสุดทางรถไฟเลยจ้ะ นี่เป็นรถฟังทางรถไฟจ้ะงามงาม ทีนี้อาจจะพามาเบิ่งหงส์เลยบัดทีนี้ หงส์เบิ่งล่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ภาพสิมืดจ้ะ บ่มีอาหารให้เขาจ้ะ หลายหลาย มื้อนี้มันบ่มีแดดนำล่ะเพื่อนๆมันก็เลยครึ้มๆ หงส์จ้ะหงส์ โอ้หลายหลายจ้ะ รถไฟ มันใกล้ทางรถไฟขอโทษ แม่ล่ะ บ่ได้เอาอาหารมาให้จ้า น่าสงสารมากๆเลย บ่ได้เอาอาหารมาให้ ยายพามาเบิ่งดอกไม้อีกเทื่อหนึ่งเด้อเพื่อนๆ ดอกไม้งามขนาดเลย มันงามดีจ้ะเพื่อนๆงามงาม ข้างทางรถไฟจ้ะ เอาตัวนี้มายืนทำไมคะ ตามทางรถไฟ ดอกไม้อีหยังคืองามแต่แม่เนาะ ดอกหญ้า ดอกหญ้าจ้ะเพื่อนๆดอกหญ้างามงาม ดอกหญ้าสีม่วงอันนี้ให้งาม หญ้าสวยมากเลยค่ะ อู้เป็นตาฮัก งามอีหลีจ้ะเพื่อนๆมันเป็นทางรถไฟจ้ะ หม้องนี้เป็นทางรถไฟเด้อจ้ะ หม้องนี้มันเป็นทางรถไฟจ้ะ หม้องก็ให้คนมานั่งเบิ่งจ้ะ ให้คนมานั่งเบิ่งเนาะ งามงามเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาย่างเด้ อย่างออกกำลังกายก็ยายแอดจ้ะ แต่ยายแอดชอบดอกไม้ ดอกอันนี้แฮ่งงาม เพื่อนๆวิวสวย งามดีจ้ะเพื่อนๆงามงาม มีแต่ดอกงามๆ เสียงดังแน่เด้อจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ คันบ่ได้อันนั้นก็บ่ได้ยินเสียงยายเนาะเสียงยายแอดเนี่ย พุ่นน่ะไปพุ่นน่ะ ข้างทางรถไฟงามงามจ้ะเพื่อนๆ ข้างทางรถไฟจ้ะ งามคักจ้ะ เบิ่งแหน่ งามเนาะ งามอีหลีเพื่อนๆอย่าว่ายายแอดว่าบ่งามเด้องามงาม งาม มาทางพี้ก็เป็นหงส์ ขอโทษที บ่ได้เอาอาหารมาให้คุณ ตัวนี้มัน ตัวนี้เป็นน่าสงสาร บ่ พุ้นน่ะ ขาวอากลากไปเต็มไปทั่วพุ้นน่ะ เสียดายที่มื้อนี้บ่มีแดดจ้ะ เสียดายจ้ะเพื่อนๆ เสียดายคัก สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อเพื่อนๆ พามาเบิ่งห่าน มาออกกำลังกายจ้ะ เต็มเลย คลิปนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ